เมื่อกี้คือเรากำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในเกม โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผม QuestionMark นะฮะ คลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันใน Replay อ่า เกมนี้เนี่ยเขาบอกว่า หลังจากที่เรายุ่งวุ่นวายมาทั้งวันนะฮะ ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย เราได้พบกับเกมเก่าๆอยู่เกมหนึ่ง ซึ่งเราได้ตัดสินใจที่จะซื้อมันกลับบ้านด้วย วิธีเล่นง่ายๆ ในคู่มือของเกมนี้เขาบอกว่าวิธีเล่นนะ กด A กับ D เพื่อเดินซ้ายขวา กด Space Bar เพื่อกระโดดแล้วก็ใช้ประตู เราได้ตัดสินใจที่จะเล่นเกมในคืนนั้นนะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง ก็แค่เกมใช่ไหม ก็คือเราซื้อเกมกลับบ้านมาเกมหนึ่งแล้วก็เราอยากที่จะแบบพักผ่อนในการเล่นเกม โอเค ไปกันดีกว่าครับ ก่อนชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงในอนาคตนะฮะ ไปครับผม Level Start โอ้อันนี้คือเกมที่เราซื้อมาใช่ไหม แล้วแบบเราทำงานมาเหนื่อยมากแล้วกลับบ้านระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเราได้เจอร้านเกมร้านหนึ่งแล้วก็ได้ซื้อเกมนี้มา ซึ่งมันดู Mario โอ้เราโอ้นี่โอ้โหนี่จอย <laughs> อุ้ย เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามันไอ้นี่ตามด้วยนะเรากดกดกระโดดแล้วปุ่ม ปุ่มมันกดกระโดดตามวิโอเคนะโอเคนะ detail ดีนะ V เอ้ยเราสามารถ อ๋อถ้าเราหันออกมันจะซูมออกโอ้นี่ห้องเราเหรอ อันนี้คือห้องเราฮะ โอ้ เราสามารถหันดูแล้วผมอยากดูข้างหลังแล้วอะ อันนี้เราซื้อโคโคโคโลมาด้วย มันคือน้ำอัดลมโคโคโคโลนะฮะเขาไม่จ่ายแล้วก็เลยเป็นโคโคโคโล <laughs> อันนี้เครื่องเฟมิคอมใช่ไหมเก่ามากโอเคไปฮะเราซื้อมาทั้งเครื่องนะเราไม่ได้ซื้อแค่เกมนะเราซื้อมาทั้งเครื่องเลยมันบอกว่าเราเจอเกมเก่าๆเครื่องหนึ่งแล้วเราก็ซื้อมาโอเคไปฮะ เราเดินซ้ายขวาในการเก็บเหรียญ อะไรอะทำไมเราต้องย่อง กดกระโดดได้โอเคเราต้องเก็บเหรียญให้หมดนะวิธีเล่นเกมนี้ ทำไมในทำไมเราย่องวะในบ้าน อันนี้เรามาขโมยของบ้านเขาเนี่ย ฮะ เข้าบ้านใครไม่รู้ โอเคปะ เดี๋ยว ฟ้าผ่า ใช่ไหม ฟ้าผ่า เฮ้ยหวัดดี เฮ้ยหวัดดี ใครก็ไม่รู้ โอเคฮะ เข้าบ้านใครก็ไม่รู้ แอบขโมย ลงได้ไหม เหมือนจะลงได้นะ ผมไม่กล้าลงอ่ะ ต้องการหกเหรียญในการผ่านด่าน โอ้ ง่ายๆ ด่านที่สอง เฮ้ย ว่าไง เอ้ย โอ้ เอ้า ซาวเกมหายไปแล้ว ฟ้าผ่าเกมพังวะเนี่ย เอากลับมาละ โอเค ไป ไปต่อ ฮึบ ฮึบ เรามีทั้งหมดสิ โอ้ ห้องใต้ดิน ไม่ยากฮะ ไม่ยากฮะ โอเค แล้วก็ขึ้นไป หกเหรียญ โอ้เชี่ย แมวที่ไหนมาน่ะ วีโรบอทยังเหมือนเดิมนะ เอ้ย ไอคนจากด่านเมื่อกี้ ว่าไง อันนี้เจ้าของบ้านหรือเปล่าเนี่ย ผม ผมหล่อนประตูนี้ว่ะ เอ๊ะใครตายวะ ทำไมมีคนตายตรงนี้วะ เชื่อ เฮ้ย เดี๋ยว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 เมื่อกี้มันลุก เมื่อกี้มันลุก แล้วบ้านล็อกไปแล้ว เมื่อกี้ศพมันลุกขึ้นมาต้องการแปดเหรียญโอเค เลเวลสาม เฮียเมื่อกี้ศพในบ้านมันลุกขึ้นมานะ ตอนที่ผมกดออกจากบ้านอะ อันนี้อะไรอะ อ๋อ บ้านข้างๆเฉยๆ โอ้โหบ้านนู้นเงินเยอะมาก อันนี้เราเล่นเกมรับบทเป็นขโมยใช่ไหมนะ เรา เฮ้ย ฮะ เดี๋ยว มันเข้ามาบ้านเราปะเนี่ย ที่จะบอกนะบ้านในเกมเป็นบ้านเราอะ เข้าไม่ได้ด้วย โอ้โหนอนไหมผมว่าปิดเกมนอนดีกว่าพรุ่งนี้ทำงานพรุ่งนี้ทำงานเช้า ปิดเกมนอนดีกว่าเนี่ยห้องทางซ้ายเราไปไม่ได้สามเหรียญเลยอะ ฮะ ฮะ เออ อ๋อ เอ้า บบ้านใครวะ อ๋อ เมื่อกี้มีคนวางกับดักไว้ที่ประตูเราโดนน้ำหล่นลงมาใส่หัว อุ้ยแล้วทำไมฉากมันมีเลือดด้วยวะเนี่ยอะไรวะ ไอ้ เมื่อกี้คือเรากำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในเกม ไอ้ เชี่ย เชี่ย เอ้า เข้าบ้านไม่ได้ โอ้โหเลือดเพิ่งเห็น เลือดเต็มเลย อ๋อ ว่านี่เข้าไม่ได้ อ่าเชี่ยแล้วเนี่ยปิดไฟนอนเลยจริงๆผมอยากนอน ผมอยากผมอยากนอนแล้วอ่ะ รถ แล้วเสียงเดินมันดังมาก ฮะ อะ โอ้ บ้านเราชัดๆ อันนี้พ่อกับแม่เราปะเนี่ย ตายไปแล้วอ่ะ เนี่ย แล้วแบบ พอเราเดินในเกม เสียงในจริงก็มี เสียงข้างนอกเนี่ย มีเสียงเดินเหมือนกัน เนี่ยเนี่ย เนี่ย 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 โอ้โห แล้วยังจะเล่นต่อ เชี่ย มันใกล้ มันใกล้มาก โอ้โห เดินโคตรแรง เบาๆหน่อย บ้านทำจากไม้ ไอ้เชี่ย โอ้โห ดังขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ เพลงมันน่ารัก มันไม่เหมาะกับเกมเลย โอเคครับผมก็จบแล้วสำหรับ Replay นะฮะ อุ้ย สนุก สนุกดีนะ ผมชอบ ชอบตรงที่มันแบบหันซ้ายหันขวาได้เวลาเราเล่นเกมตื่นเต้นดี เออ ผมคิดไว้แล้วแหละว่าตอนเล่นมันต้องมาโผล่ที่บ้านเราอะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาขนาดนี้ใช่ไหม ฮ่า ใช้ได้ ทีนี้ก็หลังจากนี้ก็คงไม่มีใครกล้าเล่นเกมตอนกลางคืนแล้วแหละ ผมก็คงไม่กล้าเล่นเกมตอนกลางคืนไปอีกนาน เออ อ่ะ โอเคครับผม ไปละสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again ครับผม เจอกันครับ